สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม 2วันนี้จะมาทดลองรายงานที่ 7 เรื่อง การเริ่มหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง แบบต่อผ่านอุปกรณ์ควบคุมโดยตรงครับ
วงจรที่1นะครับ การเริ่มหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบอนุกรมครับ ตอนแรกนะครับ ออกจากแหล่งจ่ายหมายเลข 8 นะครับ ไปที่แอมมิเตอร์นะครับ 3 แอมป์นะครับ ออกจากแอมมิเตอร์นะครับ ลบ เข้าที่ อาร์เมเจอร์หมายเลข 1 ครับ ออกจากอาร์เมเจอร์หมายเลข 2 นะครับ เข้าที่ขดลวดนะครับ หมายเลข 3 นะครับ ออกจากขดลวดหมายเลข 4 นะครับ ไปที่แหล่งจ่าย N นะครับ
ต่อไปเป็นการทดลองวงจรที่1นะครับ เปิดแหล่งจ่ายเพื่อดูว่ามอเตอร์หมุนตามเข็มหรือไม่นะครับ
ต่อไปใส่สายพานนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการต่อวงจรอิเล็กโทรไดนาโมมิเตอร์ครับ ออกจากแหล่งจ่ายครับ 1 นะครับ เข้าที่อิเล็กโทรไดนาโมมิเตอร์นะครับ ออกจาก N นะครับ เข้าที่ขั้วลบของ นี้ครับ
ต่อไปเปิดแหล่งจ่ายนะครับ และอ่านค่ากระแสตอนเริ่มหมุนของมอเตอร์นะครับ ได้ประมาณ 0.4 แอมป์นะครับ และปิดแหล่งจ่ายครับ
ต่อไปเป็นวงจรที่2เริ่มหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนานนะครับ เข้าที่แหล่งจ่ายหมายเลข8นะครับ ไปที่แอมมิเตอร์ ออกจาก ขั้วลบของ แอมเข้าที่หมายเลข1นะครับ ออกจากหมายเลข2เข้าที่หมายเลข8นะครับ ออกจากหมายเลข8เข้า7แต่เข้าที่หมายเลข6จากหมายเลข6เข้าหมายเลข5เข้าที่หมายเลข1ของอาร์มิเจอร์ หมายเลข8กับ ขั้วลบของนิวตัน
ต่อไปนะครับ ปรับความต้านทานให้เป็น0 โอห์ม จากนั้นเปิดแหล่งจ่ายนะครับ อ่านค่ากระแสไฟ 0.3 นะครับ 0.3 แอมแปร์หลังจากนั้นปิดแหล่งจ่ายครับ
ต่อไปจะเป็นการต่อมอเตอร์กระแสตรงแบบผสมนะครับ เบอร์ 8เข้าที่แอมมิเตอร์นะครับ ออกนะครับ ไปยังเบอร์ 1นะครับ ออกเบอร์ 2ไปที่ข้อ 3นะครับ ออกที่ 4นะครับ ไปที่ข้อ 8นะครับ ออก 7นะครับ ไปที่ 6ครับ เบอร์ 5นะครับ ไปที่หมายเลข 1นะครับ ต่อที่หมายเลข 8ครับ ที่ N นะครับ
ต่อไปเปิดแหล่งจ่าย แล้วสังเกตค่าที่แอมมิเตอร์ วัดค่าได้ประมาณ 0.3 แอมแปร์ และปิดแหล่งจ่าย
เรากลุ่มสอง